สวัสดีครับ สวัสดีน้องๆที่กำลังเตรียมตรวจสอบในส่วนของพนักงานราชการ ในตำแหน่งเจ้าพนักงานธุรการในสังกัดของกศน.นะครับ ซึ่งในวันนี้ก็จะมารีวิวใน คู่มือเตรียมสอบพนักงานราชการในตำแหน่งเจ้าพนักงานธุรการในสังกัดของกศน.นะครับ ท่านก็อยู่กับผมพี่วุฒิและทีมงานนะครับ ท่านสามารถที่จะติดตามข่าวคราวความเคลื่อนไหวในหน่วยงานต่างๆที่เปิดรับสมัครสอบได้ด้วยการกดติดตามช่องนี้เอาไว้แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดข้อมูลข่าวสารใหม่ๆนะครับ ซึ่ง ในวันนี้นะครับใน ไฟล์ PDF ที่เป็นคู่มือเตรียมสอบพนักงานราชการทั่วไปในตำแหน่งเจ้าพนักงานธุรการ ในสังกัดของสำนักงานกศน.นะครับน้องสามารถที่จะ เพิ่มไลน์นะเข้ามา ซื้อไฟล์ PDF ในคู่มือเตรียมสอบพนักงานราชการทั่วไปในตำแหน่งเจ้าพนักงานธุรการของกศน.ได้ด้วยการเพิ่มไลน์ไปที่ 063 739 3235 ขึ้นไลน์โปรไฟล์บอกว่าพี่วุฒินะครับ หรือว่า สแกน QR Code ที่โชว์อยู่หน้าจอตรงนี้ก็ได้นะครับเราจะได้ เอาความรู้เอาข้อมูลไปศึกษาไปเตรียมตัวนะครับ ซึ่งในไฟล์ PDF ชุดนี้นะครับที่เป็นพนักงานราชการทั่วไปในตำแหน่งเจ้าพนักงานธุรการในสังกัดของสำนักงานกศน.เนี่ยมีทั้งหมดอยู่ 296 หน้านะครับตามหัวข้อที่ออกสอบไม่ว่าจะเป็นความรู้ทั่วไปเกี่ยวกับกศน.ไม่ว่าจะเป็นพระราชบัญญัติการศึกษาแห่งชาติ พระราชบัญญัติ การบริหารกระทรวงศึกษาธิการ พระราชบัญญัติส่งเสริมการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัย ระเบียบสำนักนายกรัฐมนตรีว่าด้วยพนักงานราชการพ.ศ. 2517 แก้ไขเพิ่มเติม พระราชบัญญัติว่าด้วยความรับผิดทางละเมิดของเจ้าหน้าที่พ.ศ. 2539 พรบนโยบายและก็ยุทธศาสตร์ของกระทรวงศึกษาธิการ นโยบายและยุทธศาสตร์ ของกระทรวงศึกษาธิการนี้นะครับอัปเดตต้องเป็นปี 2564 นะครับเราไปดูข้อมูลเดิมๆดูข้อมูลที่ยังไม่เป็นปัจจุบันเนี่ย ก็อาจจะพลาดได้ ในการเตรียมตรวจสอบเนี่ยต้องดูข้อมูลที่เป็นปัจจุบันให้มากที่สุดโดยเฉพาะเรื่องของนโยบายเนี่ยของกระทรวงศึกษาธิการมีนโยบายในปีงบประมาณ 2564 ซึ่งวันนี้พี่ก็จะมา รีวิวในข้อสอบที่เป็นเกี่ยวกับนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการในปีงบประมาณ 2564 คนที่ ซื้อไฟล์ PDF ไปก่อนหน้านี้นะครับซึ่งในไฟล์ชุดนี้มี ครบทุกเรื่องที่ออกสอบในตำแหน่งนี้นะครับ ในไฟล์ PDF จะอยู่ในหน้า 209 แนวข้อสอบนโยบายและก็จุดเน้นของกระทรวงศึกษาธิการ ปีงบประมาณ 2564 จริงแล้วไม่ได้ใช้เฉพาะในการเตรียมตัวสอบของตำแหน่งธุรการกศน.นะครับ น้องจะสอบครูผู้ช่วยจะสอบในตำแหน่งอื่นๆที่ในหลักสูตรกำหนดเอาไว้ว่าจะต้องมีความรู้ เกี่ยวกับนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการ ซึ่งเราจะต้องมาดูว่าในนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการในปี 2564 นี้มีอะไรบ้าง นะครับ ภาพรวมของไฟล์ PDF ชุดนี้นะครับก็จะมีเนื้อหาแล้วก็มีตัวอย่างข้อสอบ มีคำตอบมีเฉลยมีคำอธิบายว่าทำไมต้องตอบข้อนั้นอยู่ใต้ข้อ ซึ่งเหมาะสำหรับน้องที่จะเอาไป อ่านเอาไปฝึกฝนเอาไป ทบทวนความรู้ไป เพื่อใช้ในการเตรียมตัวสอบนะครับ ใครที่เคยอ่านหนังสือแบบเดิมๆนะครับอ่านแนวข้อสอบอ่านข้อสอบอ่านเฉลยอ่านคำตอบ สอบครั้งไหนก็ยังไม่ผ่านเนี่ย ก็เปลี่ยนวิธีการใหม่นะครับ เปลี่ยนวิธีการใหม่อ่านเนื้อหาด้วยสร้างความเข้าใจในตัวบทกฎหมายสร้างความเข้าใจ ในเนื้อหาแล้วจึงไปฝึกทำข้อสอบเพื่อให้เกิดทักษะเกิดความคุ้นเคยกับคำถาม ถ้าน้องยังอ่านหนังสือในรูปแบบเดิมๆอยู่นะครับอ่านโจทย์อ่านช้อยอ่านคำตอบ แต่ไม่ได้สร้างความเข้าใจเพราะเหตุใดเขาจึงตอบเรื่องนี้ไม่ได้สร้างความเข้าใจในตัวบทเนี่ยก็เป็นไปได้นะครับ ที่จะได้สอบใน อีกหลายๆครั้ง นะครับ ซึ่ง ในการเตรียมตัวสอบในการสอบเข้ารับราชการหรือสอบเข้าทำงานนั้นเนี่ยคำว่าบังเอิญไม่มีในพจนานุกรมนะครับ คนที่สอบได้ต้องด้วยความรู้ความสามารถและฝีมือจริงๆอย่างในตัวอย่างข้อสอบในเรื่องของนโยบายและก็จุดเน้นของกระทรวงศึกษาธิการปีงบประมาณ 2564 ในคำถามที่ 1 ที่ถามว่าเพื่อให้การดำเนินงานของการจัดการศึกษา และก็การบริหารจัดการของการศึกษาของกระทรวงศึกษาธิการให้มีคุณภาพมีประสิทธิภาพในทุกมิติ โดยการใช้จ่ายงบประมาณอย่างคุ้มค่าเพื่อมุ่งเป้าหมายผู้เรียน ในวัยไหน เอาให้เข้าใจโดยภาพรวมนะครับปัจจุบันนี้เนี่ย การส่งเสริมการศึกษาการเรียนรู้จะต้องเรียนรู้ทุกช่วงวัย นะครับแล้วก็การเรียนรู้นั้นจะต้องเรียนรู้ตลอดชีวิตไม่ได้เรียนแค่ช่วงวัยเด็กวัย ที่อยู่ในวัยการครับไม่ใช่ละ ส่งเสริมการเรียนรู้ทุกช่วงวัยและ การเรียนรู้นั้นจะต้องเป็นการเรียนรู้ตลอดชีวิตด้วย นะครับซึ่งในคำถามที่1นี้คำตอบก็คือข้อกอไก่ครับ เนี่ยก็จะมีคำอธิบายให้ด้วยว่านโยบายของ กระทรวงศึกษาธิการในปีงบประมาณ 2564 เป็นอย่างไรนะครับ ก็มีเหตุผลด้วยนะครับเพื่อมุ่งเป้าหมายคือ ผู้เรียนทุกช่วงวัย นะครับ อย่างในข้อที่2นะครับการศึกษากระทรวงศึกษาธิการมุ่งมั่น ดำเนินการการพัฒนาเรียนรู้ศักยภาพของคนในชีวิตช่วงใดคือตลอดชีวิตนะครับ การเรียนรู้การเรียนรู้ไม่มีจุดจบนั่นเอง เรียนรู้ทุกช่วงวัยอยู่วัยเด็กวัยผู้ใหญ่วัยทำงานวัยไหนก็แล้วแต่ต้องเรียนรู้ก็ปรับตัวเพื่อ ให้อยู่ร่วมในสังคมได้อย่างปกติสุขนะครับในข้อที่2ตอบข้อกอไก่ ในข้อที่3ครับ นโยบาย ของกระทรวงศึกษาธิการเนี่ยต้องสอดคล้องกับแผนไหน ในข้อนี้นะครับในเรื่องของแผนเนี่ย อธิบายแบบนี้นะ ในเรื่องของแผน ปัจจุบันเนี่ย ในรัฐธรรมนูญปี 2560 กำหนดให้ประเทศไทยของเราเนี่ยมีแผนยุทธศาสตร์ชาติ เป็นกรอบ ในการขับเคลื่อนในการพัฒนาประเทศ แผนต่างๆทุกแผนเนี่ยจะต้องสอดคล้องกับแผนยุทธศาสตร์ชาติ นอกจากแผนยุทธศาสตร์ชาติที่บอกว่าใช้ 20 ปีเนี่ยไปถึง 20 ปีตั้งแต่ปี 2561 จนถึงปี 2580 เราจะมีแผนปฏิรูปประเทศ มีนโยบายของรัฐบาล มีแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ เป็นกรอบเป็นแนวทาง ที่จะให้หน่วยงานของรัฐต่างๆนั้นจะต้อง จัดทำแผน ให้สอดคล้องกับ แผนยุทธศาสตร์ชาติ ให้สอดคล้องกับแผนปฏิรูปประเทศให้สอดคล้องกับแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติงั้นในข้อที่3นี้นะครับตอบข้ององูทุกๆข้อ ในเรื่องของแผนนะครับถ้าเจอคำว่าแผนหรือว่านโยบายของหน่วยงานไหนก็ตามเนี่ยไม่ว่าน้องจะสอบของตำแหน่งธุรการหรือตำแหน่งอะไรก็ตามนะครับถ้าข้อสอบถามเกี่ยวกับแผนว่าแผน ในหน่วยงานของท่านเนี่ยจะต้องทำแผนให้สอดคล้องกับอะไรเนี่ย คำตอบคือต้องสอดคล้องกับแผนยุทธศาสตร์ชาติเพราะ ยุทธศาสตร์ชาติเป็นแผนหลักเป็นแผนแม่บทที่เป็นแผนใหญ่ ที่ทุกหน่วยงานที่เป็นหน่วยงานภาครัฐเนี่ย รัฐวิสาหกิจด้วยจะต้อง มีนโยบายหรือมีแผนในการปฏิบัติราชการให้สอดคล้องกับแผนยุทธศาสตร์ชาติเพื่ออะไรครับเพื่อให้ประเทศไทยนั้นไปบรรลุตามเป้าหมายของประเทศ หมายความว่า เมื่อประเทศไทยเนี่ยถึงปี 2580 เนี่ยตามแผนเนี่ย ประเทศไทยจะต้องเป็นประเทศที่มีความมั่นคงมั่งคั่งยั่งยืน แล้วต้องอยู่ภายใต้ ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงด้วย ในเรื่องของปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงถึงแม้ว่าในหลักสูตรไม่ได้กำหนดเอาไว้ให้เราไปมีความรู้แต่อาจจะถูกสอดแทรกอยู่ในเรื่องใดเรื่องหนึ่งในการเตรียมตัวสอบก็ได้ ไม่ควรที่จะ ทิ้งในเรื่องของหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ซึ่งในข้อที่3เนี่ยพี่ให้ตอบข้ององูนะครับ ในข้อที่4ครับ ในข้อสอบชุดนี้ที่เกี่ยวกับนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการในปีงบประมาณ 2564 มีทั้งหมดอยู่ 20 ข้อ ในข้อที่ 4 ผู้เรียนทุกช่วงวัยเนี่ย จะได้รับการพัฒนาในด้านไหน การจัดการศึกษาการจัดการพัฒนาผู้เรียนนั้นเนี่ยจะต้อง ให้ผู้เรียนนั้นเนี่ยเน้นไปที่ การพัฒนาในทุกมิติ เป็นคนดีคนเก่งมีคุณภาพมีความพร้อมที่จะขับเคลื่อนการพัฒนาประเทศสู่ความมั่นคงมั่งคั่งและยั่งยืนในข้อที่ 4 ให้ตอบข้อขอไข่ ในคำถามที่ 5 ครับ การพัฒนาผู้เรียนทุกช่วงวัยในทุกมิติ เพื่อให้มีความพร้อม ร่วมขับเคลื่อน ประเทศตามข้อไหน การพัฒนาในทุกมิตินะครับ เพื่อให้เกิดความพร้อมในการขับเคลื่อนในประเทศเนี่ย ก็เพื่อให้เกิดความมั่นคงมั่งคั่ง แล้วก็ยั่งยืนในข้อที่ 5 ต้องตอบข้ององูนะครับ แก้ไขนะครับคนที่ได้ไฟล์ไปก่อนหน้านี้ข้อที่ 5 ข้อที่ 5 ให้เปลี่ยนเป็นข้ององูนะครับ ในข้อที่ 6 ครับ ข้อใดต่อไปนี้เป็นนโยบายกระทรวงศึกษาธิการปี 2564 คือปีงบประมาณนะครับปีงบประมาณ 2564 สิ่งที่เป็นนโยบายนะครับ ในการปรับรื้อเปลี่ยนแปลง ระบบการบริหารจัดการอันนี้เป็นนโยบาย นะครับ ในการ ปรับรื้อเปลี่ยนแปลงระบบการบริหารทรัพยากรอันนี้ก็เป็นนโยบาย ในการปรับรื้อ เปลี่ยนแปลงระบบการบริหารจัดการ กำลังคนภาครัฐอันนี้ก็เป็นนโยบายนะครับซึ่งจะต้อง ดำเนินการให้สอดคล้องกับ นโยบายของรัฐด้วยนะนโยบายของ ในส่วนของนโยบายของ รัฐบาลกลางด้วยนะครับ ในข้อที่ 6 ตอบข้ององูนะครับเดี๋ยวจะมีรายละเอียดปลีกย่อยมีคำอธิบายอยู่ที่ใต้คลิปนี้ว่า อะไรบ้างที่เป็นนโยบายแล้วก็ในการปรับรื้อในระบบต่างๆนั้นเนี่ย เป็นอะไรบ้างมีอะไรบ้าง นะครับ ในข้อที่ 6 ตอบข้ององูครับ ในข้อที่ 7 ครับปฏิรูปองค์การเพื่อหลอมรวมภารกิจและบุคลากรในด้านไหน อันนี้ไม่ว่าเป็นด้านการประชาสัมพันธ์ด้านการต่างประเทศด้านเทคโนโลยีทั้งหมดเลยนะครับในข้อที่ 7 ตอบข้ององูทุกๆข้อ ในข้อที่ 8 ครับการปรับรื้อเปลี่ยนแปลงระบบการบริหารทรัพยากรมุ่งเน้น ตามข้อใด ในข้อนี้นะครับให้ตอบข้อขอไข่นะครับในการปฏิรูปกระบวนการการวางแผน โครงการแบบร่วมมือและก็บูรณาการนะครับในข้อที่ 8 ตอบข้อขอไข่ ในข้อที่ 9 การปรับรื้อเปลี่ยนแปลงระบบการบริหารจัดการกำลังคนของกระทรวงศึกษาธิการเนี่ยมุ่งเน้นที่ข้อไหน ก็การปรับอัตรากำลังคนให้สอดคล้องกับการปฏิรูปองค์กรนะครับในข้อที่9เนี่ยตอบข้อกอไก่ ในข้อที่ 10 การปรับรื้อเปลี่ยนแปลงระบบการจัดการเรียนรู้โดยมุ่งเน้น ในให้ครอบคลุมถึงการจัดการเพื่อคุณวุฒิและการเรียนรู้ตลอดชีวิต นะครับ นี่คือตัวอย่างข้อสอบในส่วนของ นโยบาย กระทรวงศึกษาธิการ ขออภัยครับ นโยบายของกระทรวงศึกษาธิการในปีงบประมาณ 2564 นะครับที่อยู่ใน คู่มือเตรียมสอบ ตำแหน่งธุรการของกศน.นะครับก็ ท่านที่ จะสอบนะครับก็สามารถที่จะ สแกน QR code นะครับ เข้ามาขอซื้อไฟล์ แนวข้อสอบชุดนี้ได้นะครับในราคา 390 บาทนะครับแล้วก็มี การลงทะเบียนขอรับไฟล์นะครับมีรายละเอียดอยู่ด้านล่างตรงนี้นะครับที่เป็นแถบสีเหลืองๆแดงๆตรงนี้นะครับ เอาละครับในคลิปนี้ เอาไว้เพียงแค่นี้นะครับแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับน้องๆทุกๆคนที่กำลังเตรียมตัวสอบที่กำลังมองหางานอยู่นะครับ ขอให้มีความมุ่งมั่นตั้งใจจริงแล้วก็ดูตัวอย่างของคนที่เขาทำแล้วประสบความสำเร็จ นะครับดูตัวอย่างของคนที่เขาเตรียมตัวสอบแล้วเขาสอบได้ นะครับก็ให้ปฏิบัติตาม อ่านหนังสืออ่านเป็นทุกคนครับ นักกีฬาเตะฟุตบอลเตะเป็นทุกคนครับแต่เขาต้องมีเทรนเนอร์มีโค้ชมีกัปตัน ในการเตรียมตัวสอบก็เหมือนกันครับน้องอ่านออกเขียนได้ทุกคนครับแต่จำเป็นจะต้องมีโค้ชมีเทรนเนอร์ที่จะคอยให้คำแนะนำคอยชี้แนะ เพื่อให้เกิด ความรู้ที่แตกฉานมีความรู้ที่เข้าใจแล้วก็สามารถไปปรับใช้ในห้องสอบให้ได้พี่เน้นที่การนำเอาความรู้ไปปรับใช้ในห้องสอบเป็นสำคัญนะครับใครที่ยังอ่านโจทย์อ่าน choice อยู่นั้น ก็ต้องปรับเปลี่ยนวิธีใหม่นะครับ เพราะว่าเราทำไปแล้วมันไม่ประสบความสำเร็จก็ ต้องปรับเปลี่ยนวิธีใหม่นะครับเป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนนะครับคลิปนี้เอาไว้เพียงแค่นี้สวัสดีครับ